ผมมีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำขั้นเทพ ร้านเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมหลากหลายให้เลือกเติม ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Free Fire พับ จี Mobile และยังมีเกม One Punch Man The Strongest อีกด้วย ใครที่กำลังหาร้านเติมเกมดีๆ เติมเกมถูก เติมเกมไว ต้องขั้นเทพเท่านั้น สวัสดีครับทุกคน ในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำการสุ่มราชาทะเลลึก ยู อาร์ ที่มันได้ทำการ return ให้เราได้ทำการสุ่มมันอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาอธิบายว่าทำไมผมถึงสุ่มนะครับ แล้วก็เอ่อควรสุ่มไหมสำหรับเอ่อคนคนหลาย ๆ คนที่กำลังตัดสินใจอยู่นะครับในการ return ของเจ้าราชาทะเลลึก ยู อาร์ นะครับว่าควรสุ่มดีไหมหรือควรข้ามดี คลิปนี้ผมจะมาสุ่มแล้วก็มาอธิบายด้วยนะครับว่าควรสุ่มหรือไม่ควรสุ่มหรือควรข้ามดีนะครับมาอย่างแรกเลยนะครับ ผมจะมาพูดก่อนเลยนะครับว่าข้อดีข้อเสียของมันมีอะไรบ้างนะครับแล้วจะควรสุ่มตอน return ดีไหมผมจะบอกข้อดีก่อนเลยนะครับ ข้อดีของราชาทะเลลึก ยู อาร์ นะครับจะมีอยู่สี่ข้อที่ผมนั้นคิดออกนะครับว่ามันดียังไงนะอันดับแรกเลยนะครับราชาทะเลลึก ยู อาร์ จะแจกโล่หนามสะท้อนนะครับก็คือจะสะท้อน damage เหมือนซูเปอร์ดาร์ชายแต่จะเยอะกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับข้อดีที่สองเลยนะครับสำหรับราชาทะเลลึกก็คือแจกลูกไฟให้เรานั่นเองนะครับก็ถ้าเป็น part หนึ่งเนี่ยจะแจกเราประมาณสองลูกหรือเปล่าน่าจะแจกสองลูกนะครับส่วน part สองเนี่ยก็จะแจกสามลูกเลยนะครับข้อดีข้อที่สามนะครับจะเป็นการทำ damage หมู่ที่ค่อนข้างแรงนะครับก็คือยิ่งศัตรูในสนามเนี่ยมีหกตัวก็คือ damage ก็จะคูณไปตามจำนวนเปอร์เซ็นต์นะประมาณกี่เปอร์เซ็นต์วะตามจำนวนทั้งหมด สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คูณหกไปนะครับก็คือ damage ที่มันจะทำได้นะครับสำหรับศัตรูหกตัวนะครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับข้อดีข้อที่สามส่วนข้อดีข้อที่สี่เลยนั่นก็คือมันเท่นะครับมันเท่เลยนะครับในสายตาผมมันเท่แค่นั้นเองนะครับแต่จริงๆมันไม่เกี่ยวหรอกกูมาพูดให้มันดูเยอะเหมือนกันแหละส่วนข้อเสียเดี๋ยวเราจะพูดถึงข้อเสียเลยนะครับที่ผมนั้นพอที่จะนึกออกได้นะข้อเสียอย่างแรกเลยนะครับก็คือ damage มันจะเบามากนะครับถ้าศัตรูฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีน้อยนะครับอย่างเช่นถ้าศัตรูฝั่งตรงข้ามเหลือตัวเดียวนี่ต่อยเบาชิบหายนะครับต่อยเบาแบบตัวอื่นตีธรรมดายังแรงกว่าเลยเอาง่ายๆนะส่วนข้อเสียข้อที่สองนะครับที่ผมนึกได้ก็คือถ้าไม่ใช่อาวุธสามดาวเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะต่อยเบาอยู่นะถ้าเราไม่ได้ปั้นสุดนะครับแบบมันจะต่อยเบามากๆนะเพราะฉะนั้นแล้วอาวุธสามดาวเนี่ยก็ควรที่จะคู่กับราชาทะเลลึกเลยครับแต่ถ้าไม่มีก็คือมันมันก็เบาอะนะครับอ่าแล้วก็ passive สองนะครับถ้ามันไม่ passive สองมันก็มันก็อาจจะไม่สุดเหมือนกันนะครับแบบอาจจะได้ลูกไฟน้อยอะไรอย่างนี้นะอ่ะข้อเสียมันก็มีประมาณนี้แหละนะครับก็เท่าๆกับข้อดีนะประมาณนี้นะมันก็มีดีมีเสียนะแต่ส่วนตัวผมไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยนะครับเพราะว่าตัวมันเท่ดีนะตัวมันเท่ดีแล้วก็ถ้ามาดูในทีมตอนนี้ของผมก็คือทีมหลักของผมตอนนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะก็ดูแบบเป็นทีมที่สีจืดๆเนาะไม่มีสีเขียว <laughs> คือผมไม่รู้เป็นไรนะครับแบบว่าอยากให้ทีมมันมีสีเขียวอย่างเช่นเอากูริบาสมาใส่เดี๋ยวก็จะดูแบบขบวนการห้าสีอะไรอย่างนี้นะมันจะดูเท่ๆดีอ่ะใส่ไปเมื่อผมพูดข้อดีข้อเสียไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปสุ่มเลยนะครับโดยผมนั้นได้ทำการเตรียมตัวมาทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบใบแล้วในกระเป๋ากูไม่มีหินพัฒนาฮีโร่ไม่ใช่หินพัฒนาปีศาจเลยนะครับซึ่งมันเป็นข้อเสียที่ว่า เอ่อผมน่าจะต้องโดนการันตีหรือไม่ก็อาจจะดวงดีได้หินพัฒนามาสองเม็ดแล้วก็หินปลุกตื่นอีกสองเม็ดสามเม็ดอะไรพวกนี้นะก็ไม่รู้ว่าจะโดนการันตีหรือเปล่าแต่ผมคิดมาแล้วก็คือเตรียมใจมาแล้วว่าโดนการันตีหนึ่งร้อยแปดสิบใบแน่นอนโอเคครับทุกคนก่อนที่ผมจะไปสุ่มนะครับผมจะเตือนทุกคนว่าถ้าทุกคนไม่ได้ชอบมันจริงๆหรือว่าอยากได้ดูอยากได้ตัวแก้ทางที่มันดีๆก็ไปรอด้วงอาชูราคาบุโตะนะครับอีกสี่เดือนสามเดือนสี่เดือนนี่แหละก็รอไปนะครับแต่ส่วนตัวผมก็เอาราชาทะเลลึกมายืนเท่ๆแจกโล่หนามโกโก้อะไรประมาณนี้นะครับทุกคนก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับซึ่งมาเดี๋ยวเราจะเริ่มทำการสุ่มเลยนะครับกับราชาทะเลลึกยูอา กับหนึ่งร้อยแปดสิบใบที่ไม่รู้จะโดนเกลือหรือเปล่านะโอเคทุกคนเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับสิบใบแรกนะผมไม่คาดหวังหรอกว่าจะโดนหนึ่งร้อยแปดสิบใบหรือว่าจะโดนดีนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบใบก็หนึ่งร้อยแปดสิบใบนะมา ชาร์จไป กดข้ามด้วยไม่ทัน อืม มาเป็นม่วงนะครับแล้วก็น่าจะเป็น จีนอตอ๋อไม่ใช่โอเคนะครับสิบใบแรกผ่านไป ยี่สิบใบ นะครับเอาจริงอ่ะผมจะตัดไปตอนที่สุ่มใบที่ห้าสิบใบที่หกสิบก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะออกลูกแก้วหรือหินพัฒนาช่วงช่วงช่วงประมาณนั้นนะเพราะว่ามันก็เป็นอย่างนี้กันทุกคนแหละนะครับมันถ้าใครดูดีก็คือออกก่อนนี่ก็คือแบบไม่ไม่ดูจริงๆนะแต่คือไม่บอกมันไม่น่าใช่กูที่กูจะดวงดีนะครับทุกคนนะ แล้วก็กดข้ามไป แล้วก็ตามด้วย สามสิบใบขอชาร์จหน่อยรอบนี้ชาร์จมาค้างนิดนึงแต่ดูแล้วไม่น่ามีอะไรต้องมาเป็นหรอสีม่วงนะครับจะไปสนใจเลยจะไปสนใจ เราแค่เท่าไหร่ว่าสามสิบใบอย่าไปลุ้นให้มันออกเลยแล้วกันนะทุกคนมาใบที่สี่สิบมาจังหวะนี้ครับก้อนเกลือได้บุกมันจะโล่นะครับมาด้วยความเร็วสูงไซตามะกำหมัด กระโดดขึ้นฟ้าชาร์จหมัดไปหนึ่งทีจะต่อยไปที่ก้อนเกลือก้อนนี้ดูซิว่าสีอะไรจะออกนะเป็นสีม่วงสองเม็ดนะครับเกลือออกมาเป็นม่วงสองเม็ดนะครับหกสิบใบรอบนี้มันอาจจะต้องออกแล้วนะไม่หินเหลี่ยมก็หินกลม เพราะฉะนั้นข้ามเลย ขอเป็นหินกลม โอเค โรนี้โรที่หกสิบออกเป็นหินเหลี่ยมนะครับก็ดีนะครับเพราะว่ายังไงถ้าโดนการันตียังไงเราก็ต้องได้หินเหลี่ยมมาสักก้อนหนึ่งอยู่แล้วนะครับสำหรับร้อยแปดสิบใบก็ช่างมันลุยกันต่อเราจะไม่ย้ายนงย้ายแนวนะครับเพราะว่าสูตรที่เราเคยทำไปต่างๆนานานี่มันก็ไม่ค่อยมีผลแล้วนะครับกดข้ามไปเลยนะครับแล้วก็ไปด้วยความรวดเร็วเลยนะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรให้เราลุ้นแล้ว มันไม่มีอะไรให้เราลุ้นมันไม่มีอะไรให้ลุ้นเรามันไม่มีอะไรให้เราตื่นเต้นนะครับเพราะเหมือนมันจะโดนการันตีกินเกลือ เออแล้วก็ไปด้วยความเร็วต่อเลยนะครับแบบว่าสุ่มแบบเหมือนว่าคนไม่มีดวง สุ่มแบบคนไม่มีดวง การกดข้ามไปเลยโอ้โห โอ้โหไม่ออกนะจังหวะนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนไม่ได้สุ่ม รอบนี้ขอชาร์จหน่อย ชาร์จแค่เสี้ยววิทำการกดข้ามไปเลยสแปมกดข้ามจังหวะนี้ติดบั๊กแน่นอนติดบั๊กแน่นอนด้านไงติดบั๊กจริงแล้วลงมาน่าจะเป็นตัวละคร เอส อาร์ บวกข้าคือบอสแห่งเผ่าทะเล เดี๋ยวนะ โลที่เท่าไหร่วะ โลที่ ร้อยหนึ่งร้อยได้ ssr ก็เฉยๆอยู่นะครับต้องเป็นโลที่ร้อยยี่สิบนะถึงจะได้ลุ้นนะครับว่าจะได้เป็นหินเหลี่ยมหรือหินกลม ไม่ต้องชาร์จแม่งหรอกนะครับ โอ้โหเนี่ยโลนี้ต้องออกแน่นอนนะทุกคน โลนี้ยังไงก็ต้องออกเป็นหินกลม ออกหินกลมให้กูเถอะ โอ้ โอ้โห หินกลมไม่ออกเลยอ่ะทุกคน อีกห้าสิบใบแล้ว โอ้โห หินกลมสองเม็ดนะครับทุกคน ส่งไปแล้วทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบใบก็อีกห้าสิบใบเราก็จะได้กินเกลือแท้ๆนะครับ ก็ถ้าสมมุติว่าผมดวงดีออกหินปลุกตื่นอีกก็ ก็ดูดีแต่ไม่น่าออกหรอกนะอย่าไปหวังอะไรเยอะเลยนะครับ มาอีกสิบใบ อีกสิบใบ นะครับร้อย สี่สิบใบละ กดข้ามไม่เลยนะครับ ไม่ต้องไปลุ้น ไม่ต้องลุ้น ไม่ต้องลุ้นว่าจะออก เพราะว่ามันไม่ออกอยู่แล้วนะครับ เพราะมันไม่ออกอยู่แล้วไง ไม่ต้องไปลุ้นครับ มา เรามากินกระติงกินเกลือกันดีกว่า กินเกลือกันชิวๆ กินเกลือไป กูไม่มีดวงการสุ่มแล้วเซิร์ฟไทย ออกไหม เหลือให้กูยี่สิบใบได้ไหม เหลือให้อีกยี่สิบใบ เหลือให้อีกยี่สิบใบ ถ้ามึงมาออกโลที่ร้อยแปดสิบนะ กูจะโกรธมึงมากเลยนะ มันต้องมาละ มันต้องมาแล้ว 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 กินเกลือครับทุกคน ช่องนี้กินเกลืออยู่แล้ว อ่ะเดี๋ยวกูชาร์จให้เลย อ่ะกระตุกก็ปล่อยอ่ะ ปล่อยวางนะครับทุกคน เพราะว่าเรากินเกลืออยู่แล้วนะ มันคงไม่ออกหิน ให้หรอกนะ มันคงไม่ออกให้หรอก <laughs> โอ้ย คือแบบว่า คือแบบว่า อะไรที่เราไม่ต้องการมันก็จะออกอะครับ เห็นไหม เนี่ย มึงมาทำไมครับเนี่ย ฮะ กูก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ เอามาทำไมก่อนนะ อืม ห้าเมตรตึงๆ เหมือนฟุเลยนะครับ ฟุที่ผมสุ่มไปเนี่ยก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบใบนะ ก็แถมมาอีกเม็ดหนึ่งนะ ไม่รู้ทำไม ราชาทะเลลึกผมสุ่มไปแล้วสิบใบ มึงก็แถมให้กูอีกเม็ดหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นไปปลุกตื่นแม่งเลยนะ ไม่ต้องรอแม่งละนะ รู้สึกหงุดหงิดนะครับ ที่แม่งมาออกตอน หนึ่งร้อยแปดสิบใบ ผมจะทำการเปิดผนึก รูปที่หนึ่ง รูปที่สอง เปิดผนึก รูปที่สาม เปิดผนึก รูปที่สี่ จากนั้นให้ทำการกด รึกจืนได้เลยนะครับ มันก็จะทำการผสานรวมร่างแมะเข้าให้ กลายเป็น หมัดข้างจู่โจมบ้าบเข้ามาที่หน้าเรียบร้อย ราชาทะเลลึก ยู อาร์ ที่ กินเกลือมาเต็มๆ แห่แม่งเลย โอเคครับทุกคนก็ ก็จบแล้ว นะครับ กูคือเกลือ ต้องไปฟาร์มอีก มันจะมีเศษให้ไหม โอ้ my god ต้องปลุกตื่น เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวผมต้องขอเวลาทุกคนไปปั้นก่อนแล้วกันนะ ผมไม่รู้จะได้รีวิวหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันก็เป็นตัวที่แบบว่า เอ่อ เก่าแล้วนะ เออ ใช่ มันเป็นตัวที่เก่าแล้วนะครับ ก็ไม่รู้จะรีวิวทำไม เพราะว่าช่องอื่นก็รีวิวไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมมาปั้นขำๆแล้วกันนะทุกคน โอเค เอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน นะครับ เดี๋ยวมาใส่ในทีมเลย นี่ นะครับ ตอนใส่ทีน็อตไปนี่พลังอยู่ที่ร้อยล้าน พอราชาเทลึกเข้ามาอยู่ที่แปดสิบแปดล้านแล้วครับ โอ้โห ทำไมมันน้อยอย่างงี้ฮะ แผ่นทักษงทักษะก็ไม่มีให้ ไม่ได้ทำให้นะครับ โอ้ เศร้า โอเคครับทุกคน เอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย